เหล่าทัพต่างๆร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานภูทะเรศชุมชนแพ่งภูธร ซึ่งมีกิจกรรมในงานประกอบด้วยการแจกถุงยังชีพพระราชทานให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ แจกจ่ายอาหารพระราชทานให้กับประชาชนและจิตอาสาที่มาร่วมงาน มีการตั้งจุดตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชน บริการตัดผมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยง บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ การส่งเสริมอาชีพขั้นพื้นฐาน และการแสดงดนตรี
ข้าพุทธเจ้าพร้อมด้วยข้าราชการจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสาล้วนปลื้มปิติยินดีที่ได้มีโอกาสร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ขณะเดียวกันกองทัพบกได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล ณ วัดโสมนัสราชวรวิหาร โดยปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดและคลองผดุงกรุงเกษม พร้อมเชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ ในพื้นที่ชุมชนวัดโสมนัสจำนวนหกหลังคาเรือน ตั้งโรงครัวพระราชทาน มีบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ตัดผมให้ประชาชน ซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์และฝึกสอนเสริมสร้างอาชีพขั้นพื้นฐาน ส่วนกองทัพอากาศได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ รวมทั้งจัดกิจกรรมในลักษณะเดียวกัน ที่วัดสายไหม จังหวัดปทุมธานี รวมถึงพัฒนาพื้นที่คลองสาธารณะ บริเวณวัดคลองบ้านใหม่ เขตดอนเมือง โดยเก็บวัชพืชริมคลอง ฉีดจุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพผิวน้ำ รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันรักษาคูคลองให้สะอาดสวยงามอยู่เสมอ ด้านกองทัพเรือ จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่คลองวัดระฆังโฆสิตาราม รวมทั้งตั้งจุดให้บริการประชาชน ให้บริการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานบริเวณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร โดยร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ให้บริการประชาชนในชุมชนโดยรอบเช่นเดียวกัน ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน